สวัสดีค่ะท่านผู้ชมอันนี้คือเห็ดหูหนูที่น้ำเก็บได้นะคะ น้ำก็จะเอามาล้างค่ะ ก็ได้เห็ดล่มมาหนึ่งอันนะคะ ก็เอามาลวกก่อนเลยนะคะ ลวกให้มันสุกนะคะ ล้างลวกนะคะ เพื่อนๆค่ะให้มันเดือดนะคะ รู้ว่ามันสุกแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนาะลวกเสร็จแล้วหรือว่าก่อนลวกอะค่ะ เอามาหั่นก่อนให้มันเป็นชิ้นเล็กๆมันจะดีนะคะ ตอนที่น้ำทำคือน้ำเอาทำทั้งเห็ดเลยค่ะ เห็ดทั้งดุ้นเลยนะคะ มันแอบใหญ่นิดนึงนะคะ มันเข้าเนื้อได้ไม่ค่อยดีนะ เออเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ น้ำก็จะเอามานะคะ ก็มีข้าวคั่วพริกพริกป่นนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ หอมซอยนะคะ แล้วก็ผักใบเขียวนะคะ ผักไผ่ก็ได้นะคะ ผักชีก็ได้นะคะ ต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามาคนกุลุกกุลุกกุลุกนะคะ เสร็จแล้วก็ได้เป็นลาบที่อร่อยมากค่ะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ส่วนมากแล้วอ่ะน้ำจะชอบเปรี้ยวนำนะคะ เปรี้ยวเค็มนะคะ นี่ค่ะ เสร็จออกมาก็จะเป็นแบบนี้ กินกับผักได้อร่อยมากค่ะ เพื่อนๆกินกับผักแหนมนะคะ นี่นี่นะ มีพริกโดดด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อร่อยแซ่บกินกับข้าวร้อนๆนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้ามีเห็ดหูหนูก็ฝากไว้เอามาทำลาบกินนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดคอมเมนต์ให้น้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ